อาโยก็ขอสวัสดีชาวเว็บไพทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะสำหรับวิดีโอในวันนี้เนี่ยเราเนี่ยก็มาอยู่กันในจอของเกม Roblox เองนะคะกันอย่างใน map เนาะที่ให้อารมณ์เหมือนเป็น map ที่ สอง กับ map ที่เราเคยรีวิวไปแล้ว ซึ่งแบบนี้เนี่ยเขาก็มีชื่อว่า Skibi Tower Defense ทู นั่นเอง ซึ่งแบบนี้เนี่ยเขาก็ได้ inspiration นะคะมาจากซีรีส์ Skibid Toilet นั่นเองนะคะทุกคนซึ่งเป็นซีรีส์ที่โด่งดังมากๆเลยในตอนนี้นะ ส่วนในคลิปวิดีโอนี้นะคะยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเอง
ฮะไอ้
ก็ใช่ละค่ะในส่วนของแบบนี้เนี่ยเขาก็ได้ inspiration มาจากซีรีส์ Skibid Toilet และก็แบบนี้เนี่ยเราเคยรีวิวไปแล้วนะคะในเวอร์ชันแรก ซึ่ง original ของเขาเนี่ยเราเคยรีวิวไปแล้ว แต่ครั้งนี้เขาได้มีการเป็นเหมือนกับการ add ภาคที่ สอง หรืออาระบบใหม่เข้ามานะคะจนกลายมาเป็นภาคที่ สอง ซึ่งระบบที่เขาได้มีการ add เข้ามาเนี่ยก็คือระบบ อาร์ เอ็น จี หรือว่าเขาเรียกว่าเป็นการเหมือนเป็นการ random นะคะ number generator หรือว่า generation อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ หรือว่าเป็นอารมณ์คล้ายกับการสุ่ม ซึ่งการสุ่มเนี่ยอันนี้ยังไม่มั่นใจว่ามันคือสุ่มอะไรกันแน่นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการดูในตัวคลิปนี้พร้อมกันเลย แล้วก็จะมีการแจกโค้ดในช่วงประมาณท้ายโค้ดหนึ่งคลิปฟรีอีกด้วย อันนี้คือเป็นแบบใหม่จริงๆนะคะ เราไม่เคยฟาร์มแบบนี้เลยเห็นปะจะเป็นเวลหนึ่งทุกคนมีตัว cameraman ตัวนี้แบบตัวเดียวเป๊ะๆ ตอนนี้เนี่ยแบบเขาเปิดเพิ่งเปิดตัวนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากจะมาลองเล่นเนี่ยมาลองดูกันได้ ส่วนแบบของเขาหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ รู้สึกเหมือนจะดูดีขึ้นเยอะมากๆ เอาล่ะในส่วนของระบบก็เหมือนจะมีเหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวก shop ต่างๆ emote เนี่ยก็คือสามารถซื้อได้โดยใช้เป็นพวก gem ในการแลกเปลี่ยน emote ในการเต้นอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วน currency ก็จะมีการใช้ point ในการแลกเปลี่ยนเป็น เอ้ย ต้องเรียกว่าเป็นการใช้ Robux ในการแลกเป็น point สิ แล้วก็แลกเป็น gem ออกมาได้ หรือว่าส่งของขวัญให้เพื่อนได้นั่นเอง ต่อไปเป็นระบบ inventory นะคะ ซึ่งจะมีการเก็บพวก tower ในตอนนี้เนี่ยจะมีเป็น camera man เออ อุ๊ย อ้าว เฮ้ย where is my camera man อ้าว cameraman หายไปไหนก็ไม่รู้ใส่ต้องอาจจะ bug อยู่นะคะ เพราะว่าเป็นแบบใหม่ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของการสุ่มตัวละคร นี่คือจะเป็นหน้าตาของเขานะคะ แล้วก็จะมีการ resetting ตัวละครในตู้ ในตอนนี้เนี่ยคือสามารถใช้ Robux ในการแลกเปลี่ยนได้ ถ้าเป็น สองหมื่น coin ใช้ประมาณ Robux สองพัน ประมาณนี้ แล้วก็จะมีการใช้ในส่วนของตัวระดับตั้งแต่ Common Rare หรือเปล่า แล้วก็เหมือนจะเป็น Epic นะคะ Legend และน่าจะเป็น Mythical หรือเปล่าสีแดง โอกาส ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นตัว Sweeper Unit เหมือนจะมีตัว โอ้ อัปเกรด Titan Cameraman เหรอตัวเบลเลอร์เลยอะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาลองสุ่มดูนะคะ ว่าจะได้หรือเปล่านะ แล้วก็จะมีโค้ดอ่ะ แล้วก็มีตัวหน้าตาการสุ่มประมาณนี้ ส่วน setting มีให้ปรับ low graphic ซึ่งถือว่าระบบเขาดีนะคะ ส่วนเอฟเฟกต์เสียงเนี่ยอาจจะยังปรับไม่ได้นะคะทุกคนในตอนนี้อ่ะมีปรับประมาณนี้เลยในส่วนของปุ่มจะมีปุ่มตัว E เป็นการอัปเกรด F ขาย Target Mode คือตัว T การเต้นตัว G ตัว left shift คือการวิ่งอ่ะอารมณ์ประมาณนี้นะคะสำหรับปุ่มกดต่างๆ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำการลองเล่นดูให้ทุกคนดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าเป็นอย่างไร อันนี้เป็นการ teleport to no อาร์ เอ็น จี version หรือว่าการไม่มีระบบการ Random Number Generation เข้ามานั่นเองนะคะ เป็นการสุ่มตัวเลขอะไรแบบนั้น เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันก่อน แต่ว่าก่อนที่เราจะไปทำการเริ่มเล่นเกมกันเดี๋ยวขอทำการไอ้นี่ก่อนนะคะ ใส่โค้ดกันก่อน ไหนๆก็ทุกคนน่าจะเห็นตรงนี้อยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำการใส่โค้ดให้ทุกคนได้ดูกันเลยดีกว่านะสำหรับโค้ดก็คือโค้ดที่มีชื่อว่า free spin นั่นเอง กด enter ไปนะคะ เหมือนเขาจะให้มาเป็นตัวการใช้ point หนึ่งพัน point หรือว่าการสุ่มได้ สิบ ครั้งแบบฟรีๆนั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันนะคะว่าเราจะได้หรือเปล่านะ นี่ ตรงนี้เขาก็บอกอยู่ว่าเป็นเวอร์ชันที่ สอง ของ Skibidi Tower Defense นะคะทุกคน ถ้าใครไม่ชื่นชอบแนวสไตล์แบบนี้เนี่ยสามารถย้อนกลับไปเล่นแบบ Original Version กันก่อนได้ มาเดี๋ยวสุ่มกันก่อน Summon สิบ ครั้งนะคะ จะสูญเสียแค่ เก้าร้อย จะได้ Legend หรือ อ่าเขาเรียกว่า Mythical หรือเปล่า มาดูกันใน สาม สอง หนึ่ง ครับผม เอ่อ <laughs> ก็เออมาดูกากาเหมือนกันแฮะ เอาล่ะเดี๋ยวขอดูก่อน Camera Woman ใช่ไหมมีระบบ skin โอเค equip ไปเลยจ้า ตัวนี้เป็นระดับ Epic Speakerman ถือไม้เบสบอลนะคะ โอเค แล้วก็จะมี Sniper Shotgunner ถือปืน shotgun Soldier เอ้ย โอเคใส่ได้อีกตัวหนึ่งครบตัวครบเซตนะคะ เรียบร้อย ส่วน Epic เอ้ยเขาเรียกว่าเป็น Legend กับในส่วนของ Mythic เนี่ยไม่ได้นะคะในตอนนี้ มาเราพร้อมที่จะไปเล่นแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวเกมกันนะคะว่าแบบนี้เนี่ยเขาจะแตกต่างกับเวอร์ชันแรกหรือเปล่า และอันนี้คืออะไรอะ Camera เอช คิว โอ้ น่าจะเป็นการลงระดับที่ค่อนข้างยากเหมือนกันนะคะ ไปตีตัวกล้องตัวใหญ่ มาเดี๋ยวเราจะไปเล่นแบบโหมดนี้กันเลย มาเราดูกันนะคะว่าในคลิปนี้เราจะสามารถเอาชนะในส่วนของโหมดเวอร์ชันภาคที่ สอง ของ Skibidi Tower Defense ได้หรือเปล่านะคะทุกคน มาแหละเรียบร้อยบรรยากาศแบบเหมือนจะเหมือนเดิมทุกอย่าง แล้วก็มีการเลือก map ด้วยใช่ไหม Easy อ่ะ เลือกโหมด Easy ไปก่อน เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าโหมดเวอร์ชัน อาร์ เอ็น จี เวอร์ชันมันจะยากไหมนะ ส่วนด่านจะมีประมาณนี้นะคะอยู่สาม map เดี๋ยวเราจะลองเลือกเป็น Skibidi City ละกัน แล้วก็ขอเปิดเอฟเฟกต์เสียงนะ นี่ อ่า เพราะว่า โอ้โหทำไมมีเสียงเพลงวะเนี่ย เดี๋ยวดูดิ ปิดได้ไหม ปิดแล้วนะ เออ มันปิดไม่ได้นะทุกคน ไม่เป็นไรเฮ้ย โอมาแล้ว นี่คือโฉมหน้า เอาแล้วไง เรามีเงินอยู่ประมาณหกอ่าหกร้อยตีไอตัวนี้ดูดิตัวนี้ตีใกล้ ตีใกล้ เป็นยังไง ตีใกล้ เออ อุ๊ย โอ้ไปทางนั้นด้วย ไปผิดทางจ้า ไปผิดทางไม่เป็นไรหรอก เราวางผิดจะได้ เพิ่งเห็นว่ามีรถตำรวจขวางอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นด่าน Skibidi City นี่ถือไม้แบตนะคะ ส่วนการอัปเกรดเหมือนจะเหมือนเดิมเลย ไม่ว่าจะเป็นการดูจำนวน cooldown นะคะ ค่าระยะ การโจมตี เออ เหมือนเดิมทุกอย่าง sniper ห้าร้อย ตัวนี้ใช้เงินเท่าไหร่เนี่ยสามร้อยห้าสิบหรอ ดีไหม วางสิ อ่าเป็นตัว Soldier Cameraman นะคะ ตัวนี้ โอเค ใช้เงินอัปเกรดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ส่วนตัวนี้เนี่ยค่อนข้างตีเร็วพอสมควรนะคะ cooldown หนึ่งจุดสอง วิ ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้อัปเกรดสาม สามร้อยนะคะ ต่อไป อัปเกรดดิ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราจะวางตัวนี้ไปอีกตัวหนึ่งด้วยเหมือนกัน ตัวนี้หลุดไม่เป็นไรคะมีตัวกั้นอยู่ ในส่วนของหน้าตาแบบ อันนี้คือโถส้วมทองคำ สุดยอดความอลังการของแบบนี้เขานะคะ อุ๊ย อะไรอะ มีตัวลับอะไรซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วย มีตัวลับแม้แบบได้ตัวลับอะไรอย่างนี้ในเกม ไม่มีเลย โอเคเหมือนจะไม่มี เก็บเงินก่อนนะคะ ส่วนตัว epic นะไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะคะใช้เงินประมาณ พันห้าร้อย เลยด้วยซ้ำโอเคเหมือนแบบเขาจะไม่มีอะไรแบบนี้ค่อนข้างที่จะสั้นๆนะคะ ไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่ เก็บเงิน พันห้าร้อย ไหวไหมเอ่ยพันหนึ่งน่าจะได้อยู่ เอาแล้วเลือดค่อยๆ เยอะขึ้นหรือเปล่าตัวหลังๆ เออเหมือนจะเร็วขึ้นกว่าเดิมนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้มันเป็นสายอะไรอ่ะ โอ้โหวงกว้างเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่ามันเป็นสาย support นะเฮ้ย สายอะไรเอ่ย สายโจมตีนะคะ ทุกคนแถมวงกว้างมากๆอีกด้วย ระวังไว้ตรงนี้นะคะ เผื่อว่ามันจะมาตรงบริเวณแถวนี้ไง มันจะได้โจมตีแบบคุ้มหน่อย ก็โอเคอยู่แหละมั้ง เดี๋ยววางตัวนี้ไปด้วยละกันอีกตัวหนึ่งฟาดทีละที ฟาดทีละคนปาบปาบหรือว่ามันเป็นสาย buff จริงๆสำหรับ Camera Woman ใช้เป็นเอฟเฟกต์คล้ายๆกับระเบิด โอ้ โอ้ โอ้โอ้โห เฮ้ย ตัวนี้เอาเรื่องเลยแฮะ cooldown สามวินาทีนะคะ ค่อนข้างนานพอสมควร แต่ว่าเอาเรื่องอยู่เลย เอาเรื่องเหมือนกันนะคะสำหรับตัวละครตัวนี้นะ Camera Woman รอดูฮะ นี่ฟาดไปทีละที skip ไปเลยชิวๆ อัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงินประมาณ สองพันห้าร้อย นะสำหรับการอัปเกรดตัว Camera Woman เรียบร้อยฮะ ตีไม่ทันหรอก โดนไอตัวไม้แบตเนี่ยฟาดไปก่อนนะคะ เรียบร้อย อืม ถ้าอัปเกรด หนึ่งพัน เป็นไง เปลี่ยนไม้เหล็กเป็นเหล็กแทนนะคะ คราวนี้รู้สึกว่าจะ epic มากขึ้น อัปเกรดไปด้วยพันหนึ่งป้องแป้ง ป้องแป้ง นี่ เอฟเฟกต์เสียงนี่คือใช้ได้เลยเหมือนกันนะเนี่ย อัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน สองพัน ลองดูเอฟเฟกต์ปืน shotgun ดูดิ ปืน shotgun อ่ะ โอ้ไอปืน shotgun ก็ใช้ได้อยู่นะ cooldown สามวินาทีเห็นจะได้นะคะ ตัวนี้ เออใช้ได้แต่ cooldown ค่อนข้างนานไปหน่อยนะคะสำหรับตัวละครตัวนี้นะ อัปเกรดหรือยัง อ่าเรียบร้อยฮะ ต่อไปอัปเกรด หนึ่งพันหรอทำไมอ่ะ อันนี้คืออะไรเอ่ย โจมตีตัวแอร์ใช่ไหม หรือว่ายังไงเอ่ยที่มันเป็นรูปปีก อันนี้ก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันนะทุกคน ส่วน cooldown เนี่ยยังเป็นสามวินาทีเหมือนเดิมเลย อัปเกรดดูสิ เอฟเฟกต์เปลี่ยนไปไหม ยังไงอ่ะ อันนี้ไม่ชัวร์ อุ๊ย อุ๊ย ตีตัวแอร์ไม่ได้ เอ้ย โอ้โห โอ้ What เฮ้ย Camera Woman มันโหดขนาดนี้เลยล่ะ โหดเกิน โห ยิงรัวขนาดนี้ถามจริง เข้าใจแล้วเอฟเฟกต์ปีกเนี่ยก็คือยิงตัวที่มันเป็นบินได้ แล้วดูยิงฮะรัวขนาดนี้ สุดยอดความอลังการ อือหือ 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 แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันมี Skibidi ตัวไหนบ้างที่มันโจมตีตัวแอร์ได้บ้างนะเนี่ย อันนี้ยังไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ มันโจมตีได้ทั้งบนพื้นดินแล้วก็บนอากาศเลยนะคะ ตัวนี้นะ โอ้โห เจ๋ง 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 เจ๋งเลย
Two thousand years later.
นี่ นี่ไง มันมีเอฟเฟกต์ปีกจริงด้วย แสดงว่าเป็นตัวบินนะคะ ต้องหาตัวที่มันตีตีตัวบินได้ มันมานะคะสำหรับบอสตัวนี้ oh no บอสมาว่ะ บอสมันมาแล้วว่ะ ห้าพันหก ปืน shotgun นี่แหละ อัพเต็มแล้วเหมือนกัน ยังไงดิ ยังไงดิ โอ้โห เรียบร้อย โดน stun ไปหนึ่งที โอ้โห กี่ตัววะเนี่ย สองพันห้า โอ้โห ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เงินไม่มี เงินบ่มีแล้ว ตายแล้วฮะ รอดไหมเอ่ย ตี ตีไหวไหมเนี่ย เรียบร้อย เรียบร้อยครับ cooldown ช้าแต่ damage แรงนะจะบอกให้ นี่ G-Man Toilet นะคะ มันออกมาแล้วค่ะทุกคนในตอนนี้ โอ้โห เอาแล้ว โอ้โห อือหือ เรียบร้อย เอาวางตัวหนึ่งแล้วกัน สองพันห้าร้อย เงินไม่พออัพตอนนี้ ยังไง เออ สวยครับ สวยครับ damage โห damage เหมือนจะไม่ไหวจริงๆว่ะ ต้องวางตัวที่มันโจมตีเร็วกว่านี้ นี่แค่นี้ก็แทบจะไม่ไหวแล้วฮะ ปืน shotgun ปืน shotgun ช้ามาก เอามาอัปเกรดตัวนี้ดีกว่า สี่พันห้าร้อย นี่ ยิงรัวนะจะบอกให้ นี่วางตัวนี้ไปอีก โอ้โหโดน stun ไปหนึ่งที อัปเกรดไม่ได้ด้วยนะคะในตอนนี้ติด stun ไม่น่ารอดอ่ะทุกคน ตัวนี้ G-Man แม่งโคตร แม่งโคตรแบบ แรงโคตร เดี๋ยวขาย วางตัวนี้ดีกว่า อัปเกรด เออเออเงินไม่พอ ยากเหมือนกัน <laughs> ยากเหมือนกันนะคะ โหมดนี้ขนาดมันเป็นแบบโหมด อาร์ เอ็น จี ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่ามันคือสุ่มอะไรกันแน่นะ แต่ที่แน่ๆ เหมือนเราจะวางตัวผิดไปด้วยแหละนะคะทุกคน <laughs> ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นลองการลองดูแล้วกันนะคะสำหรับ map ที่เป็นเวอร์ชันที่สองของ Skibidi Tower Defense นั่นเอง ถือว่าระบบเขาทำออกมาได้โอเคดีกว่าเดิมเยอะเหมือนกันนะ ทุกคนทำไปเล่นไปนะแบบนี้นะกำลังเดินเข้าป้อมไปนะคะสำหรับ G-Man Toilet หมื่นหกพัน เรียบร้อยค่ะไม่น่ารอด ตัวนั้นก็หายไปแล้วด้วย เรียบร้อยครับผมโอเค เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะรีวิว map เอาไว้ประมาณนี้นะทุกคน เป็นเวอร์ชันภาคที่สอง เรียบร้อย เออ ได้พวกเพชร พวกเงิน อี เอ็กซ์ พี อะไรอย่างงี้มานะคะสำหรับใครที่อยากจะเล่นเวอร์ชันนี้เนี่ย ก็เดี๋ยวทิ้งในแบบเอาไว้ที่ใต้ description ละกันนะคะ ส่วนวันนี้นะก็ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนละกันเนาะ เอาไว้เจอกันนะคะในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับผม